มานะครับชุดใหญ่เปิดสงกรานต์ครับชุดนี้ลูกค้าซื้อเปิดสงกรานต์แค่นั้นแต่ต้องการความมันความจบครับไปไปชมกันว่าชุดนี้มีอะไรบ้างครับชุดนี้สี่คูณสี่นะครับผมครับเบสสี่กลางสี่ power ก็เป็นเก้าศูนย์สี่ เก้าวัตต์ขับเลยทีเดียวครับไปไปชมกันว่าชุดนี้ผมใส่ให้ลูกค้าบ้างครับผมครับตัวแรกที่ผมใส่ให้คือ power ครับเก้าศูนย์สี่เป็น power class D ครับผมถือว่าสุดยอดมากตัวนี้ครับผมใช้ขับเบสสองกลางสองครับผมครับทำไมแนะนำลูกค้าตัวนี้ครับลูกค้าในอนาคตอยากเป็นหกคูณหกครับก็สามารถเพิ่มเบสบีหนึ่งแท่นหกคูณหกได้เลยครับผมเสียงกลางก็สามารถขับข้างละสองดอกได้ครับผมครับพร้อมด้วย cross หนึ่งตัวครับผมไมค์ลอยปลั๊กไฟครบทุกอย่าง mix หกไมค์หนึ่งตัวเลยสำหรับชุดนี้ครับได้ชุด rack ไปด้วยอย่างนี้เลยครับผมครับเราทำการเก็บสายทุกอย่าง mark สายทุกอย่างครับผมครับและความพิเศษของชุดนี้คืออะไรครับตู้กลางครับนี่ตู้กลางครับนี่ตู้กลางเป็นตัว เอ แอล หนึ่งสอง ครับผมความพิเศษตัวนี้คืออะไรครับไปไปชมนู้นดีกว่าเคยเห็นตู้ครับผมครับในอนาคตอยากไปกลางแจ้งด้วยอยากขึ้นรถแห่ด้วยตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับผมครับเพราะว่าสิบสองนิ้วก็ horn load แหลมยัง horn load เห็นไหมครับผมครับความพิเศษของมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับผมครับหลายคนถามว่า horn load มันดีกว่าหน้าเปิดยังไงข้อดีของเขาคือ horn load เนี่ยอย่างเงี้ยครับผมครับถ้าเปิดเสียงเท่ากันครับตัวธรรมดาจะดังเบากว่า horn load นะครับผมครับคือเปิดเสียงลำโพงเท่ากันเสียงเท่ากันแต่ตัว horn load ดังแรงกว่าเพราะว่าตัว horn load มีการ boost ความถี่ขึ้นครับแล้วก็ความยิงไกลดีมากขึ้นครับแหลมก็เหมือนกันครับเราก็ทำปากใส่ครับผมครับเพื่อการส่งไกลมากขึ้นตอบโจทย์มากขึ้นครับผมครับผมบอกเลยครับว่าแหลมตัวเนี้ยตอบโจทย์กับกระเสียงบ้านมากครับผมครับเพราะว่าอะไรความอึดความทนเวลาขาดค่าไวแค่หนึ่งร้อยยี่สิบก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วครับผมครับนี่ผมออกแบบตู้นี้มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะและทีนี้ตู้ใบนี้ครับเห็นไหมครับจะเป็นการขอบเหล็กทุกมุมครับผมสามารถเคลื่อนย้ายยกไปยกมาได้สะดวกสบายครับผมครับชุดแขนก็เป็นแบบตัว C ครับตัวนี้ถือว่าเป็นงานที่ดีมากครับผมครับตะแกรงก็เป็นตะแกรงปั๊มครับเวลาแขวนสวยแน่นอนครับผมสำหรับชุดนี้ได้ไปสี่ใบพร้อมด้วยตู้เบสเทอร์โบอีกสี่ใบเหมือนกันครับผมครับเป็นชุดสี่คูณสี่ครับสามารถออกงานได้เลยหรือไปตั้งบนรถแห่ก็สามารถใช้ได้สำหรับชุดนี้เพราะว่ากลางแรงเบสแรงแล้วครับผมครับไปรอฟังเสียงครับผมมาครับหลังจากที่ตู้มาครบสี่คูณสี่แล้วครับผมครับการเปิดก็ง่ายๆครับก่อนเปิดต้องเช็คโวลต์เช็คไฟให้ดีครับผมสำหรับสายเครื่องปั่นต้องระวังกันดีครับอันนี้ไฟโรงงานผมแต่งมาครับมันก็เลยแรงครับผมครับไฟบ้านเราจริงอยู่แค่สองร้อยยี่สิบเท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้ก็สำคัญครับนี่คือเฮิร์ตครับเฮิร์ตคือตัวสร้างความถี่ครับต้องดูดีว่าอยู่ประมาณห้าสิบเฮิร์ตซ์ได้ครับเสร็จแล้วก็ดันเบรกเกอร์ขึ้นเลยครับผมนี่เบรกเกอร์ขึ้นระบบก็ run ทุกอย่าง mix เปิดข้างหลังครับเปิดขึ้นครับนี่ครับก็รอมาสัก สี่ถึงห้า วินาทีเพื่อ mix มัน run ครับผมครับต่อมาขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับนี่เปิดสวิตช์ power เลยครับนี่ครับเปิดแล้วก็ต้องรอไฟแดงดับครับนี่แปลว่า power พร้อมใช้งานแล้วทีนี้เพลงครับนี่ก็ใช้แบบเพลงแบบแก๊กโทรศัพท์เราลองเช็คก่อนว่าสัญญาณแล้วเข้า mix ไหมนี่ถ้าอย่างนี้คือสัญญาณเข้า mix แล้วครับผมพร้อมที่จะดังออกไปหา power แล้วครับผมถ้าเป็นอย่างนี้ครับแต่ระบบนี้ผม run เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมครับก็เปิดร้องกันเลยครับผม
แม่ผู้ชายทุกรายจะชูที่ก็ มาขอแล้วก็เป็นแนวใหม่ มาขอแล้วก็เป็นแนวใหม่ อยากเอาใจให้มันเป็นทุกทีคนเดินที่กายต้องโลกอายมันบ่สงสารต้องที่มันพอพอจังสิสงหน่อยเจ้า มันพอหัวสางมาหัวมาบานเหลือแห้งสักหาก็ได้เด่นเลยมาบ่แล้วได้เธอบ่ถูกเลยมันเลยเอาเหลือจังไปเสียแหงรอ ได้สู่ของ พี่น้องทำเวลานะเด้อ อ่า เที่ยวมาทางของเราแม่แม่ เที่ยวทางของไปมา มาขอแล้วไปดังว่าแม่ โอ้ยฉันไปดังว่ามาคนหลอกคนลวง สักแน่ผู้ชายทุกรายจะชุดที่ก็ มาขอแล้วเพื่อเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วเพื่อเป็นแนว
โอ้เพลงจวดมากครับผมชุดนี้ก็ถือว่า <laughs> หูดับกันเลยก็เปิดอยู่นี้ครับผมครับชุดนี้ก็ราคา เก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ Power เก้าศูนย์สี่ คอร์สไม่ลอยปลั๊กไฟเบสสี่คูณสี่กลางฮอนโหลดครับผมครับชุดนี้ก็ถือว่าคุ้มมากกับชุด เก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับผมคุณครับผม